สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบผมอีกเช่นเคยนะครับ นะครับ วันนี้ก็อยู่กัน กับ เกม ROV นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับวิธีหาคูปองฟรีๆนะครับ ในการที่จะเติมเข้า ROV นะครับ โดยที่เราไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินนะครับ ก็นะครับผมก็ได้ทำการเติมไปแล้วนะฮะ สำหรับเพื่อนๆก็คงรู้ดีนะครับถ้าตัวนี้ก็คือต้องเติมเงินนะครับ ครั้งแรกถึงจะได้นะครับ นะครับ และผมก็เติมไปนะครับ มีอยู่ 456 คูปองนะครับ ก็ได้ทำการเติมแล้วครับ โดยเงินที่ผมนำมาเติม ROV เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ใช้เงินตนเองเติมนะครับ ผมจะใช้แอปอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แอปเนี้ยครับเขาสามารถสะสมได้นะครับ สะสมเป็นเงินนะครับ เพื่อมาเข้า True Wallet ได้นะครับ และผมก็ใช้ True Wallet นะครับในการเติมนะครับ เพราะว่าใช้V Card ใน True Wallet นะครับ เราจะไม่ต้องใช้บัตรเครดิตเลยนะครับ เพราะว่าใน True Wallet V Card เนี่ยนะครับ ใช้แทนบัตรเครดิตได้นะครับ หรือว่าใครจะนำมาเติมเป็นเงินเข้ามือถือ แล้วก็ใช้บริการเก็บเงินทางมือถือก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่านะครับแอปนี้นะครับจะใช้งานฟรีนะครับ ฟรีแน่นอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหาคูปองฟรีนะครับ และไม่อยากสิ้นเปลืองเงินนะฮะ ก็นะผมแนะนำแอปนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะพาไปดูในแอปนะครับ นะครับ แอปผมจะใช้แอปทั้งหมดนะครับ2แอปนะครับ ในการหาคูปองฟรีๆเนี่ยนะครับ ก็คือหาเงินเข้าไปใน wallet นะครับ จากนั้นเราก็นำเงินที่ใน wallet นะครับ ไปเข้า vCard นะครับ vCard แล้วก็ไปโอนเงินเข้า ROV นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับแอปหาเงินก็คือแอปนี้นะครับแอป Adpocket นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับผม นะครับ ถ้าหน้าจอมือถือก็ประมาณนี้นะครับ ให้กดเลื่อนด้านล่างตรงนี้นะครับ มุมนี้นะครับ กดลงมาปุ๊บจะเจอแบบนี้นะครับ ก็กดที่ลิงก์แล้วไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับการดาวน์โหลดก็แค่นี้เองนะครับสำหรับในคอมก็เหมือนกันนะครับ ในคอมให้มาใช้มือถือในการดูนะครับ เพราะว่าจะใช้ได้แค่มือถือเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ มาอยู่ในแอปกันต่อนะครับ เจ้าแอปนี้นะครับก็คือมันเป็นการปลดล็อกหน้าจอนะครับ เมื่อทุกครั้งที่เราปลดล็อกหน้าจอเนี่ยนะครับ เราจะได้เป็นแต้มสะสมเข้ามาในตัวแอปแบบนี้นะครับ ก็นะครับทุกครั้งที่เรา ปลดล็อกเนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยเราปลดล็อกปุ๊บนะครับ เราจะได้เป็นแต้มนะครับ จากแต้มก็มาเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ เงินก็คือให้เราเข้ามาเมนูที่3นะครับ ก็นะครับเมื่อมีแต้มครบเนี่ยเราสามารถแลกเป็นเงินเข้า True Wallet ได้ทันทีนะครับ จะเห็นว่า360เนี่ยจะได้300เป็น True Wallet 300 บาทนะครับไม่ใช่300 3,600นะครับ จะได้ True Wallet 300 บาทนะครับ 5,500 แต้มนะครับ จะได้เป็น True Money Wallet นะครับ500 บาทเลยนะครับผม และ 10,000 แต้มนะครับ จะได้เป็น True Wallet นะครับ 1,000 บาทเลยนะครับ ก็สะสมกันฟรีๆนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ นอกจาก ปลดล็อกหน้าจอแล้วเนี่ยครับเพื่อนๆยังสามารถนะครับเข้ามาโหลดแอปสปอนเซอร์ต่างๆในนี้นะครับเขาจะขึ้นมาทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ให้โหลดเลยนะครับโหลดแล้วจะได้รับเป็นแต้มนะครับหรือว่าจะดูโฆษณาตรงนี้ก็ได้นะครับดูได้เรื่อยๆนะครับก็รอจนกว่าเขาจะมานะครับ ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็มีอีกนะครับ เราสามารถนะครับแนะนำได้นะครับก็กดไปที่เมนูเชิญชวนเพื่อนนะครับก็เพิ่มเหมือนกันหรือนะครับยังไม่หมดนะครับสามารถนะครับทำกิจกรรมในแฟนเพจได้นะครับลองกดตรงรูป ไมค์ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการแลกแต้มเนี่ยนะครับ 10,000 แต้มได้ 1,000 wallet นะครับ เงินจะเข้า True Wallet นะครับผม ภายในประมาณ 1-3 วันทำการนะครับ ก็ประวัติการแลกแต้มมาดูประวัติการแลกแต้มของผมกันดีกว่านะครับอย่างวันนี้นะครับผมก็แลกไปอีก 1,000 wallet นะครับนะครับแล้วก็หลายๆวันผมก็แลกมาตลอดนะครับ 1,000 wallet นะฮะ นะครับก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับในการเติมนะครับ ในการใช้งานนะครับแล้วก็นำเงินที่ได้นะมาใช้หรือว่าจะมาเติมก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับ ที่ ไม่อยากจะเติมเงินก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในแอป True Wallet กันดีกว่านะครับ นะครับอันนี้ก็คือแอป True Wallet นะครับ True Wallet เนี่ยครับเงินในแอป Adpocket เนี่ยนะครับเมื่อเราแลกแล้วปุ๊บเงินจะเข้ามาอยู่ใน True Wallet นะครับเงินจะเข้ามาอยู่ใน True Wallet ทันทีนะครับหลังจากที่เขาอนุมัติแล้วนะฮะเวลาเราจะเติม ROV เนี่ยนะครับให้เรามาที่คำด้านล่างนี่ครับ V Card นะครับ V Card เข้ามาเลยนะครับ V Card ปุ๊บเพื่อนๆจะเจอแบบนี้นะครับซื้อแอปซื้อเกมได้ทันทีนะครับเพียงผูก V Card เข้ากับ Android Play Store นะครับก็เพื่อนๆก็กด ใช้งาน V Card นี่นะครับกดสร้างบัตร V Card ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับใส่ชื่อแล้วก็เขาจะให้บัตรเลขบัตรมานะครับก็ไปใช้ได้เลยนะครับ V Card ก็คือจะดึงเงินใน True Wallet มาใช้นะครับหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะเติมเงินมือถือก็ได้เมื่อมีเงินใน True Wallet แล้วจะเติมเงินมือถือเข้ามือถือก็ได้นะครับแล้วก็เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือก็ได้นะครับในการเติม ROV นะครับแล้วแต่เลยนะฮะ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเงินในนี้แล้วเติมไม่หมดนะครับสามารถโอนเงินเข้าธนาคารก็ได้นะครับเลือกธนาคารนะครับ เพื่อนๆอยากได้ธนาคารไหนก็ใส่ไปนะครับแล้วแต่นะครับ ธนาคารที่เพื่อนๆใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับแอปนี้ก็ถือว่าเป็นแอปที่ใช้งานได้ฟรีและใช้งานได้จริงอีกแอปหนึ่งนะครับ นะครับถือว่าโอเคมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่มีทุนทรัพย์ในการ เติมค่อนข้างที่จะน้อยนะครับก็มาใช้แอปนี้ได้นะครับ 10,000 แต้มเท่ากับ 1,000 wallet เลยนะครับถ้าใครไม่อยากได้เป็น wallet ก็แลกของได้นะครับเข้าไปที่Store นะครับมีแลกของได้เหมือนกันนะครับ 3,400 ก็ได้หูฟังนะครับ มีที่ชาร์จมีอะไรเยอะแยะนะครับของในนี้เขาจะเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับเมื่อของหมดเขาก็จะเปลี่ยนนะครับ นะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับ ที่ต้องการจะใช้นะสามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆโหลดครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆจะได้แต้มสะสมเข้าไปทันทีเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมด้วยนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการสะสมแต้มนะครับแล้วก็เติมเกมฟรีๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ